ว่าวันที่ 23 นี้ Apple จะเปิดตัวสินค้าใหม่ น่าจะมี iPad Pro น่าจะมีตัวของ AirPods Gen 3 AirPods 3 นะครับก็เรียก AirPods 3 และบางคนตั้งข้อสังเกตว่าอาจจะมีตัวของ Apple TV Gen ใหม่นะครับ ตัวที่ผมถืออยู่นี้ที่ท่านเห็นอยู่นี้นี่คือ Apple TV Gen 3 นะครับหรือรู้สึกพวกจะไม่ support ตัวของแอป YouTube แล้วต้องดูผ่านตัวเว็บเบราว์เซอร์มั้งอะไรประมาณนี้ แต่เขาก็ยังดูอะไรได้นะครับ ยังโยนตัวของ AirPlay ได้นะ ผมก็ยังใช้อยู่นะครับ และที่ใช้อยู่ในปัจจุบันก็คือตัวของ Apple TV 4K นะครับ ทีนี้ ถ้าเกิดว่า Apple เปิดตัวของ Apple TV รุ่นใหม่เนี่ย เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ามันน่าจะมีอะไรใหม่บ้าง และคุ้มไหมที่ท่านจะซื้อมาใช้นะครับ หรือที่ท่านจะตั้งตารอ หรือบางคนจะลองเปลี่ยนดูนะครับ ถ้าทีวีของท่าน support สักครู่มาเจอกันครับ ครับสวัสดีครับผม pek นครนะครับเจ้าของช่องนี้ pek นครพีเคนหนูโกควายรอเลยนะครับผมเจ้าของเพจ pek นครคนรักหนังที่ชอบเล่นเครื่องเสียง แล้วก็เจ้าของของนี้ด้วยนะครับปังปังปัง <laughs> เกี่ยวอะไรกันเนี่ยอ่ะ เข้าเรื่องดีกว่านะครับพยายามทำคลิปไปเร็ว Apple TV ตัวใหม่ ถ้าผมจะไม่ผิดตัวก่อน 4K มันจะเป็น Gen 4 นะครับ ตัวนี้ Gen 3 ตัวก่อน 4K มันจะเป็น Gen 4 ตัว 4K ต้องเป็น Gen 5 เพราะฉะนั้นตัวนี้รุ่นใหม่ต้องเป็น Gen 6 นะครับ ตัว Gen 6 จะมาพร้อมอะไรใหม่บ้าง 1 ครับ ชิปตัวใหม่นะครับ ชิปตัวใหม่คาดว่าน่าจะเป็นชิปรุ่นเดียวกับตัวของชิปที่ใช้อยู่ในตัวของ iPhone 12 ทั้งหลายที่ใช้กันที่ออกขายกันอยู่ตอนนี้นะครับ นั่นคือชิปตัวใหม่ก็จะทำให้มีความเร็วมากขึ้นนะครับ มี ทั้งกราฟิกนะครับ แล้วก็ทั้งการตอบสนองอะไรต่างๆนะครับ ก็จะทำให้เขาปุ๊ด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 นะครับ เร็วกว่านะครับ แล้วก็น่าจะทำให้การเล่นเกมดีกว่าปกตินะครับ ดีกว่าเดิม2นะครับนี่เป็นตัวความหวังมากเลยนะครับเป็นอะไรที่น่าสนใจมากแล้ว ถ้ามีจริงนะครับ นั่นก็คือ HDMI 2.1 ลุ้นกันนะครับว่าจะมาไหม จะมาไหมเผื่อว่านะครับ ความสามารถที่ 3 จะตามมานะครับ นั่นคือการเล่นไฟล์ 8K นะครับ คือการ stream หนังที่ความคมชัด 8K รวมถึงตัวของความคมชัด 4K ทับ 120 เฮิรตซ์ถ้าก็มีพอร์ต HDMI 2.1 ความสามารถตรงนี้ 8K กับ 4K ทับ 120 ก็น่าจะตามมานะครับ นั่นคือ 2 ก็คือ HDMI 2.1 3 ก็คือ 8K บวกตัวของ 4K ทับ 4 4K ทับ 120 ต่อไป 4 นะครับ รองรับ HDR 10 plus ครับ HDR 10 บวกนั่นแหละครับ ก็คือตัวของ Apple TV Gen 4 ตอนนี้ที่เขารองรับตัวของ HDR นะครับ เขาจะรองรับตัวของ HDR10 บวก Dolby Vision จากค่าย Dolby นะครับ และในเมื่อในด้านของทีวีทางของ Apple ก็เป็นครับคล้าย partner กับตัวของ Samsung คือทีวี Samsung รุ่นใหม่ๆ จะมีแอป Apple TV ฝังไปให้แล้วนะครับ ในเมื่อเป็น partner กันขนาดนี้จอก็ผลิตให้ ชิปบางตัวก็ผลิตให้ เพราะฉะนั้นจะเป็นไปได้ไหมที่ขอให้มี HDR10 Plus ด้วยนะครับ เพื่อก็ในคอนเทนต์ไหนที่มาจาก HDR10 Plus นั้นจะได้มี HDR แบบนี้นะครับ แสดงผลออกมา ก็ลองลุ้นกันแล้วกันนะครับ ใครเป็นแฟนทั้ง Samsung ทั้ง Apple นะครับ ก็ HDR10 Plus อาจจะมาบน Apple TV 4K Gen 6 นะครับ คือรุ่นใหม่ที่จะวางขายปีนี้ ต่อไปนะครับ ก็ที่ 5 นะครับก็คือข้อที่ 5 นะครับที่จะเป็นใหม่ การรองรับ decode ระบบภาพเสียงนะครับที่ encode มาในระบบของในรูปแบบของ AV1 นะครับ AV1 นะครับ ตัวนี้เป็นตัวของ encoding ใหม่ของวิดีโอนะครับ ที่ค่ายใหญ่ ๆเขารวมตัวกันคิดค้นกันขึ้นมานะครับ เพื่อเลี่ยงการต้องไปจ่ายค่าสิทธิบัตรค่าลิขสิทธิ์ให้กับรูปแบบการเข้ารหัสวิดีโอแบบเก่านะครับ ที่ทำให้ต้องมีการจ่ายค่านี้กันไอแบบ AV1 นี่มันใหม่และมันฟรีนะครับ และมันก็ดีพอด้วยนะครับ 5 นะครับ 6 นะครับ คือตัวของรีโมทใหม่ครับ รีโมทแบบใหม่นะครับ ก็น่าจะสร้างขึ้นมาเพื่อช่วยให้การเล่นเกมตัวของเกม arcade อะไรของตัว Apple เนี่ย ที่ใช้ผ่านตัวของรีโมทจะได้คล้ายๆกับจอยมากขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับ น่าจะอย่างนั้นนะครับ นั่นคือข้อที่ 6 นะครับ ข้อที่ 7 นะครับ ข้อนี้สำคัญมากเลยนะครับสำคัญจริงๆ เพราะราคาเปิดตัวใหม่ครับ คืออย่างนี้ตัวของ Apple TV ถ้าตัวนี้ถ้าไปเทียบกับตัวของ Streaming Media Box ทั้งหลายนะครับไม่ว่าที่เป็นตัวแรงๆ ตัวนี้ตัว Google TV นะครับไอตัวสีขาวๆนั่นก็ราคาก็คุ้มค่ามากเลยนะครับ ลง Apple ตัวแอป Apple TV ได้ด้วยนะครับแล้วก็รองรับแอปดังๆ ทั้งหลายเหมือนกันนะครับ ของอะไรนะ Nvidia Shield อะไรพวกนี้Roku อะไรนี่ของในอเมริกาก็นะ พวกนั้นก็มีความสามารถที่คู่คี่สูสีนะครับ แต่ราคาของเขาบางรุ่นเนี่ยมันถูกกว่าตัวของ Apple TV Gen ที่วางขายอยู่ในปัจจุบันนะครับ เพราะฉะนั้นที่เขาเล็งกันไว้ก็คือรุ่นใหม่เนี่ยในอย่างสมมติรุ่น 32 จิกของเขาเนี่ยตัวต่ำเนี่ยเขาก็อยากให้เขาก็เล็งกันว่านักวิเคราะห์เล็งกันว่าอาจจะมีราคาเปิดตัว ต่ำกว่าตัวของการเปิดตัวราคาเปิดตัวรุ่น 32 จิกของ Gen 4 นะครับ ก็ลองมาลุ้นกันดูแล้วกันนะครับว่า จะเป็นอย่างนั้นไหมนะครับ เพราะตอนนี้ตัวของ Gen 4 ราคาไอตัว 32 จิกนะครับขายกันอยู่ประมาณ 7,000 บาทนะครับ จากตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการนะครับ ประมาณ 7,000 กว่าบาทนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าตัวนี้ออกมานะครับ ตัวใหม่ออกมาเขาก็ขออยู่ราคาประมาณนี้หรือถูกกว่าก็ดีนะครับ เพราะตัวของ Apple TV ตัวของ Apple TV เนี่ยนะครับ เป็นตัว Streaming Media ที่รองรับตัวของ Streaming ต่างๆ ครบครัน และระบบเสียงก็ไปได้สุดๆของแอปนั้นเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวของ Netflix Atmos Apple TV Atmos นะครับ แล้วก็เป็นที่ยืนยันกันว่า Disney Plus ก็ปล่อย Atmos ได้นะครับ Disney Plus นี้เริ่มให้ข่าวแล้วนะครับ ว่าจะให้บริการในเมืองไทยมีการจะมีเป็นแบบรายเปิงรายปีนะครับ แล้วก็จะหารกันมาก็เป็นรายเดือนนะครับ ใครรออยู่ก็เล็งๆไว้แล้วกันนะครับก็ผมก็ยินดีด้วยนะครับ ถ้าราคาของเขาถูกนะครับตัวของ Prime Video บริการในเมืองไทยก็มีนะครับ ตัวของ Apple TV ก็รองรับได้นะครับ ไม่นั้นไม่รวมถึงตัวของ YouTube 4K นะครับเล่นได้นะครับ และต่อไป YouTube ตัวของ 8K ไม่แน่ใจว่า4K เล่นได้ไหมผมไม่ค่อยได้ดู YouTube บนตัวของ FTV เท่าไหร่นะครับ เพราะผมจะดูบนมือถือหรือตัวของ iPad นะครับครับ และนี่ก็คือ 7 สิ่งใหม่นะครับที่คาดว่าจะมาบนตัวของ Apple TV Gen 6 หรือรุ่นใหม่นะครับ ที่จะเปิดตัวปีนี้ลุ้นกันว่าจะเปิดตัวที่ 23 นี้หรือเปล่าทวนกันอีกครั้งหนึ่งชิปใหม่นะครับ 2 HDMI 2.1 3 ตัวของ 8K และก็ 4K ทับ120 4 รองรับ HDR 10 Plus 5 รองรับตัวของ AV1 นะครับ 6 รีโมทใหม่นะครับ 7 นะครับในเรื่องของราคาใหม่นะครับ แถมด้วยบอกให้ลึกถึงว่าเขาคือตัวเดียวในไอเป็นหนึ่งในตัว1ถึง2ตัวหรือเปล่าไม่แน่หรือ 3 ตัวนะในปัจจุบันนะครับ ที่รองรับ ตัวของแอปสตรีมมิ่งดังๆ ทั้งหลาย ครบหมดในกระบวนการเดียวนะครับ รวมถึงให้ดูฟรี Apple TV ด้วยถ้าท่านซื้อสินค้าตัวนี้นะครับ 1 ปีนะครับ เพราะนั่นเป็นนโยบายของ Apple ก็ครับก็ถ้าทุกท่านสนใจก็ลองติดตามข่าวคราวนะครับ แล้วก็ติดตามการ รีวิวของคนที่ซื้อมาใช้แล้วกันนะครับ ผมคงไม่ทำรีวิวให้นะครับ แต่วิเคราะห์ให้นะครับ มาแนะนำให้ว่าก็ถ้าเขามาในราคาที่น่าสนใจตัวนี้ผมแนะนำอย่างยิ่งนะครับสำหรับตัวของ Apple TV นะครับ เพราะผมใช้ตัวของ Gen 4 นี่ผมว่าเป็นอะไรที่คุ้มค่ามากนะครับสตรีมมิ่งอันดับหนึ่งในดวงใจของผมตอนนี้เลยนะครับ เพราะว่าตัวของ Xbox One H แม้จะมีความสามารถคล้ายๆกันนะครับ แต่ผมก็แทบไม่ได้แตะเขาเลยเหมือนกันนะครับ ครับก็ ฝากเอาไว้นะครับ ถ้าท่านสนใจที่จะติดตามคลิปดีๆจากผมนะครับ ก็กด subscribe นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ กด subscribe จากปุ่มแดงติดตาม ถ้าปุ่มติดตามแดงๆอยู่นะครับท่านก็กดให้มันเป็นสีเทานะครับ แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ แล้วก็กดอนะครับ แล้วก็ฝากไปติดตามเพจด้วยนะครับ เพจ Pek นครคนรักหนังที่ชอบเล่นเครื่องเสียง มีข่าวคราววงการภาพและเสียงนะครับ วงการข่าววงการหนังนะครับ การวิเคราะห์อะไรต่างๆ รวมถึงสินค้าที่น่าสนใจในราคาสุดพิเศษ จะโพสต์อยู่ในเพจนี้เป็นประจำทุกวันสม่ำเสมอโดยผมเองนะครับ Pek นคร วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมแล้วกันนะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ